JK โนสวัสดีค่ะ บ้านเดี่ยวสวยๆรีโนเวทใหม่นะคะ เนื้อที่ 85 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 110 ตารางเมตรนะคะ พื้นที่กว้างมากเลยค่ะทุกท่าน ตัวบ้านดูสวยพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ มีพื้นที่จอดรถ 3-4 คันค่ะ อยู่บ้านหนองแวง คุ้มทหาร ตำบลหนองขอนกว้าง อำเภอเมืองอุดร จังหวัดอุดรธานีค่ะ เข้าซอยตรงเซเว่นหนองแวงนะคะ อยู่ข้างโรงสีเจ๊กง่วน ก่อนถึงโรงพยาบาล ขอโทษค่ะ ก่อนถึงโกบอลเฮาส์บ้านตาดนะคะ จากสี่แยกบ้านจั่นเพียง 5.6 กิโลเมตรค่ะ สามารถทะลุไปเส้นทางบ้านหนองนาคำได้นะคะ และอีกเส้นทางหนึ่งที่สามารถเข้าออกได้ก็คือพระธาตุโพนทองค่ะ การเดินทางที่สะดวกสบายแบบนี้นะคะ อยู่ในย่านของชุมชนขนาดนี้ ตัวบ้านพร้อมอยู่ได้เลยนะคะ เป็นบ้านพร้อมที่ดินกว้างๆเลยค่ะทุกท่าน รูปแปลงสวยค่ะ ด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์นะคะ อยู่ใกล้เซเว่นค่ะ อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมัน ราคา 1,590,000 บาทค่ะ ค่าใช้จ่ายณสำนักงานที่ดินคนละครึ่งนะคะ ระหว่างผู้ซื้อผู้ขายนะคะ มีบริการให้คำปรึกษาด้านสินเชื่อค่ะ และสามารถนัดชมตัวบ้านได้ทุกวันเลยนะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าหรือคุยรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรและ ID Line ผู้ขายใต้คลิปนะคะ ในวันนี้ JK โนนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นแปลงนี้ณเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม JK โนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ